ข่าวทนายตั้มหน่อยทนายตั้มก็เหมือนลุงพลแหละนะเขาก็อยู่ในคุกอ่ะจะมีข่าวอะไรนะนะนอกจากข่าวแหกคุกถ้าเขาแหกคุกมาทนายตั้มหายไปจากคุกเนี่ยเออมันก็จะมีข่าวมานะครับ ไปเยี่ยมทนายตั้มบ้างไหมคะไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปเพราะว่าการที่จะไปเยี่ยมนะครับเออ เอฟ ซี ลุงพลก็ต้องฟังอ่ะไม่มันไม่ได้ไปเยี่ยมได้ทุกคนเขามีรายชื่อให้ผมไม่แน่ใจนะว่าระเบียบเรือนจำเขาจำกัดสิบคนมั้งนะครับคุณจะให้รายชื่อใครก็ได้สิบคนผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ใช่ญาติเนี่ยสามารถให้รายชื่อได้หรือเปล่าสิบคนนะครับแล้วก็ทนายทนายเนี่ยเออเนี่ยสิบคนนะครับทนายเนี่ยไปเยี่ยมได้แต่ว่าเขาต้องเซ็นมาให้นะว่าว่าแต่งตั้งให้คุณเป็นทนายนะครับทนายตั้มติดกี่ปีครับทนายตั้มเนี่ยศาลยังไม่ตัดสินนะครับเอามาคุยเรื่องทนายตั้มเลยทนายตั้มเนี่ยศาลยังไม่ตัดสินรุ่นที่จะต่อสู้คดีอยู่เพื่อเงินเท่าไหร่เจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับถ้าเขาชนะเนี่ยสิบเอ็ดล้านเขาก็ได้ไปนะครับประมาณนั้นนะผมไม่รู้เมื่อกี้ทนายสายหยุดโผล่มาเนี่ยนะครับต้องถามทนายสายหยุดนะเออเดี๋ยววันหลังชวนสายหยุดมามาคุยเรื่องทนายตั้มกันนะครับแต่ผมไม่รู้เขาจะพูดได้มากน้อยแค่ไหนนะก็คุยสนุกสนุกนะแกก็ทะลึ่งตึงตังนะทนายสายหยุดคุยทีไรจะจะดูดนมเอ้ยจะกินนมทุกทีเลยนะครับเออเดี๋ยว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 ก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาเวลาว่างชวนสายหยุดมาคุยกันนะครับเป็นคนที่ยืนยันอยู่ข้างลุงพลนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเรานะน่าจะหลายปีนะทนายตั้มเนี่ยทนายตั้มก็คงยื่นประกันตัวเรื่อยๆนะครับลุงพลเนี่ยนะต้องบอกนะหลาย เอฟ ซี หลายคนก็อยากจะให้ออกนะครับแล้วก็มีคำถามว่ายื่นประกันได้หรือเปล่านะครับถ้าฟังจากผมแล้วก็ไปบอกต่อๆก็ได้นะครับผมว่าหลายคนก็พูดแล้วแหละเรื่องเนี่ยมันสามารถยื่นได้อะวันละสิบรอบยังยื่นได้เลยนะครับสิบรอบยี่สิบรอบก็ยื่นไปเถอะนะครับแต่ศาลจะให้หรือเปล่านะครับการที่ศาลจะให้เนี่ยคุณคุณยื่นรอบแรกเนี่ยสมมติยื่นประกันตัวไปสองแสนบาทสมมตินะแต่เขาคงยื่นมากกว่านั้นน่ะเจ็ดแสนแปดแสนใช่ไหมเห็นได้ข่าวมาว่า เอฟ ซี ถือเงินมาแปดแสนบาทโอเคแปดแสนบาทยื่นไปเนี่ยศาลไม่ให้เพราะว่ามีเป็นคดีร้ายแรงแล้วก็อาจจะหลบหนีนะครับเพราะอยู่มุกดาหารนะครับเอาอย่างนี้คุณก็ยื่นรอบสองไปนะครับให้ลุงพลไปอยู่กรุงเทพไปรายงานรายงานตัวต่อสถานีตำรวจโรงพักที่ลุงพลอยู่ทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคุณยื่นไปรอบสองนะเออคุณยื่นไปรอบสองเนี่ยมันก็มีเหตุที่จะทำให้ศาลพิจารณาโอเคปะเออมันมีเหตุเปลี่ยนแปลงถ้าคุณยื่นไปแปดแสนเหมือนเดิมรอบสองก็แปดแสนรอบสามแปดแสนศาลก็บอก เออคุณยื่นมาเหมือนเดิมมันก็ไม่มีเหตุที่จะให้ศาลพิจารณาเปลี่ยนแปลง นะครับศาลก็ต้องบอกอย่างนั้นน่ะนะมันไม่มีเหตุจะให้กูเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะก็มึงยื่นมาเหมือนเดิมกูก็ กูก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะให้ให้ให้ ให้ประกันตัวนะครับเพราะว่ายื่นมาเหมือนเดิมอืม ฎีกาโทษสูงมีส่วนไหมครับทนายฎีกาโทษสูงคือยังไงเอ่ย ก็ฎีกากันไปนะก็ว่ากันนะครับตามตามฎีกาไปเออ เพิ่มวงเงินอาจจะได้ถูกนะครับเพิ่มวงเงินเป็นเงื่อนไขหนึ่งเพิ่มวงเงินรายงานตัวทุกสัปดาห์ทุกวันนะครับแล้วก็ขอติดกำไล อี เอ็ม ส่วนใหญ่ก็จะทำได้แค่นี้แหละนะถ้าเกินจากนี้ก็ไม่ได้ วงเงินก็อาจจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขยับวงเงินไปนะครับรายงานตัวจากสัปดาห์ละครั้งก็เป็น ทุกวันก็ว่ากันไปนะครับก็ศาลอาจจะให้นะถ้ามันมีเรื่องที่ ทำให้ศาลเขาพิจารณาได้ นะครับ ถ้าลุงไม่ผิดเขาก็ควรได้รับความยุติธรรมอืมถูกต้องนะครับ คดีฆ่าพ่อฆ่าแม่เด็กศาลฎีกาน่าจะยากมากค่ะ คือต้องบอกนะถ้าไม่ฎีกาเลยก็ไม่มีสิทธิ์นะครับถ้าฎีกาก็มีสิทธิ์ที่จะรอดเอางี้ดีกว่านะก็เป็นสิทธิ์ของเขาน่ะนะ เขาก็อยากจะรอดนะครับเขาก็ต่อสู้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิด นะครับ บอกหน่อยจะติดต่อป้าไม่เชื่อว่าลุงทำ ท่านได้ยังไง ถ้าจะติดผมไม่เข้าใจนะถ้าจะติดต่อผมนะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่งนะครับ เอาหลักฐานอะไรมาเพิ่มโทษนี่สา สาเหตุที่ เราก็รับสารภาพทันไหมเดี๋ยวผมตอบให้ สาเหตุที่เพิ่มโทษเนี่ยนะครับศาลลงโทษตามคำ อุทธรณ์ของโจทก์นะครับโจทก์อุทธรณ์ขอให้เพิ่มโทษศาลเห็นว่า คำอุทธรณ์ของโจทก์มีน้ำหนักนะครับศาลก็ลงโทษตามที่โจทก์ขอมาแล้วก็เพิ่มโทษตามที่โจทก์ขอมานะครับก็เป็นไปตามนั้นนะครับ เพราะว่าที่จำเลยอุทธรณ์มาไม่มีน้ำหนักศาลก็ไม่รับฟังก็ปัดตกไปหมดก็เอาของโจทก์มาพิจารณาโจทก์โจทก์ขอให้ลงโทษปุ๊บโอเคลงโทษละหนึ่งนะครับศาลเชื่อว่าผิดนะครับ ในโจทก์ขอให้เปลี่ยนจากประมาทเป็นเจตนานะครับศาลเชื่อก็เปลี่ยนเป็นเจตนาเชื่อของโจทก์หมดนะครับเพราะโจทก์ชนะคดีนะในเรื่องนี้ต้องบอกนะโจทก์ชนะคดี นะครับเพราะฉะนั้นศาลก็พิจารณาตามอุทธรณ์ของโจทก์นะครับอืม รับสารภาพทันไหมนะครับหลายคนบอกไม่ทันแต่จริงผมผมว่ามันทันเพราะว่าอย่าง ถ้าคุณไม่รับสารภาพคุณสู้ต่อในฎีกาเนี่ยศาลฎีกาต้องพิจารณาต่อนะ ศาลก็ต้องเอามาดูดูดูมานั่งอ่านกันพึบพับพึบพับโอ้โหเอกสารตั้งกี่หน้ากี่แฟ้มนะครับแต่ถ้าคุณรับสารภาพไปปุ๊บจบศาลก็ไม่ต้องพิจารณานะครับก็พิจารณาลดโทษอย่างเดียวว่าจะลดเท่าไหร่เพราะว่าคุณรับสารภาพนะครับส่วนใหญ่ก็กึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่นะแต่ก็ไม่เสมอไปหรือว่าถ้าจำนวนต่อหลักฐานก็ไม่ลดเลยก็มีนะครับก็อยู่ที่ อยู่ที่แต่คดีนี้คงไม่ถึงกับจำนนต่อหลักฐานหรอกนะฮะก็ถ้าสารภาพแล้วคำให้การเป็นประโยชน์เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเขียนดีๆนะว่าให้การสารภาพยังไงนะครับเป็นประโยชน์ต่อรูปคดียังไงบ้างนะครับมันก็ มันก็ลดโทษได้นะครับคดีนี้ซับซ้อนเพราะไม่รู้ว่าเอาเด็กไปไว้บนเขายังไงถ้ารับสารภาพมาแล้วเขียนบรรยายเนี่ยว่าเราทำอะไรบ้างเนี่ย ลดโทษได้นะกึ่งหนึ่งผมว่าได้อยู่นะครับอืม อันนี้คุยกันนะในในเคสที่จะลดโทษนะครับก็ต้องบอกนะว่าลุงพลจะสู้ก็สู้นะครับแต่ผมเป็นกลางนะเราคุยกันทุกแง่มุมนะครับ อืม อืมเรื่องของทนายตั้มก็แล้วแต่เขานะครับทนายตั้มเขาสู้อยู่แล้วนี่ สู้หัวชนฝาก็ว่ากันไปนะครับเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ อ่า ถ้าอย่าบอกทางออกมาเลยเพราะเด็กผู้หญิง ไม่รับก็รับโทษไปเต็มๆเลยก็ถูกนะครับถ้าไม่รับสารภาพก็สู้คดีศาลก็ ก็ต้องว่ากันตามกระบวนการแหละนะฮะ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวจะคือบางคนหาว่าผม วิเคราะห์เนี่ยเมื่อก่อนผมมองรูปคดีแล้วเนี่ยมันน่าจะรอดนะครับ ทีนี้ทนายเขาไปสู้ว่า ไอ้รอยตัดเส้นผมเนี่ยเกิดจากแมลงสัตว์แมลงกัดแทะหรือเปล่า นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ เด็กเดินตามหมาขึ้นภูเขาเนี่ยนะครับผมก็ ผมไม่เห็นด้วยแต่ว่าเราไม่ใช่ทนายในคดีเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรหรอกนะก็ก็ต้องว่ากันไปตาม ความเห็นของทนายที่มาทำคดีให้นะฮะอืม นั่นแหละนะครับ <laughs> ก็ทนายชุดนี้นะครับผม มันเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคไทยรักษาชาติคุณไปดูประวัติเอาเองแล้วกันนะผมไม่อยากจะไปพูดเยอะแยะมากมายนะครับอืม นะตอนนี้ป้าแตนก็เปลี่ยนเห็นได้ข่าวจะเปลี่ยนทีมทนาย ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่งคุณพรศินีผมพิมพ์ไม่ได้อะนะผมก็ แก่แล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เล่นก็ไม่เคยเป็นกับเขานะครับอืม ใช่กว่าศาลฎีกาจะตัดสิน สามถึงห้า ปีผมว่าไม่ถึงมั้งคือยุคก่อนเนี่ยอาจจะได้นะครับ ยุคก่อนเนี่ยอาจจะได้ สามถึงห้า ปีแต่เดี๋ยวนี้เขามีข้อกำหนดของศาลแล้วนะว่า ชั้นต้นปีหนึ่งอุทธรณ์ปีหนึ่งฎีกาปีหนึ่งนะครับเขาพยายามจะไม่ให้ คุณพิจารณาแบบยังไงก็ได้อะนะครับเขาก็มีข้อกำหนดแล้วนะก็ต้องรอดูว่าปีหนึ่งเนี่ยน่าจะ ถ้าไม่รับฎีกามีไหม คือ คือสังคมสับสนแล้วตอนเนี้ยนะครับสังคมสับสนว่าว่าจะไม่รับฎีกาได้หรือเปล่าเพราะว่า ในคดีแพ่งเนี่ยต้องขอฎีกานะครับทีนี้บางคนไม่รู้เนี่ยก็จะบอกว่า ฎีกาไม่ได้บ้างฎีกาต้องมีเงื่อนไขเออฎีกามีเงื่อนไขใช่คดีอาญามีเงื่อนไขนะครับแต่ว่าไม่ต้องขอศาลนะครับ ฎีกาเนี่ยไม่ต้องขอศาลนะครับ ฎีกาเนี่ยฎีกาได้นะครับตามเงื่อนไขทางอาญานะครับไม่ต้องขอศาล ประกันได้ไหมคะขอได้ขอประกันได้แต่ว่า ไม่เกินสองปีใช่ไหมทนายผมมองอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าคือบางทีถ้าถ้าเกิดว่ามันต้องพิจารณาเกินปีหนึ่งเนี่ยไม่ต้องขอศาลนะครับ ฎีกาเนี่ยฎีกาได้นะครับตามเงื่อนไขทางอาญานะครับไม่ต้องขอศาล ประกันได้ไหมคะขอได้ขอประกันได้แต่ว่า ไม่เกินสองปีใช่ไหมทนายผมมองอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าคือบางทีถ้าถ้าเกิดว่ามันต้องพิจารณาเกินปีหนึ่งเนี่ยเขาก็ มันก็สามารถทำได้อะนะในทางปฏิบัติเขาก็มีต้องทำรายงานต้องทำบันทึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่า โดยหลักทั่วไปเนี่ย โดยหลักทั่วไปเนี่ยเขา ตีกรอบไว้ว่าให้พิจารณาเสร็จ ภายในหนึ่งปีนะครับอืม ตามตามข้อกำหนดมันเป็นอย่างนั้นนะฮะทีนี้ ถ้ามันต้องเกินเนี่ยเขาก็ต้องมีข้อยกเว้นเพราะว่าต้องบอกตามตรงคดีนี้เอกสารมันเยอะ นะครับศาลก็ต้องอ่านกันทุกหน้าทุกแผ่น แล้วก็ไม่ได้อ่านเผลอๆก็ไม่ได้อ่านรอบเดียวนะครับอาจจะอ่านกันหลายรอบนะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลานานก็ ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับคุณมาเอ็มยาสวัสดีครับ ให้การไม่ตรงพยานหลักฐานสิ่งแวดล้อมอย่างที่มันบอกแหละความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรนะครับเราก็อ่านเผลอๆบางทีอ่านความเห็นที่มัน เป็นเป็นผลร้ายกับใครก็ไม่เป็นไรนะครับเออเนาะ พลตั้มหมดบุญแล้วโอ้ย เอ้ยผมยังอยู่นะผมยังอยู่ทนายรัชพลยังอยู่นะครับใจเย็นใจเย็นนะฮะช่วงนี้มีคน แชร์รูปไปเยอะนะครับรูปที่ถ่ายคู่กัน เบอร์ครับท่านผมพิมพ์ไม่ออกอ่ะนะ หน้า หน้า YouTube มีไหม ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่ง นะครับใครอยาก ปรึกษาคดีเอาไม่มีนี่หว่าหน้า YouTube แล้วทำไมเครื่องนี้มันไม่ไม่ขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะ ถ้าขังไปสองปีแล้วเกิดฎีกายกฟ้องนี่ซวยเลย <laughs> เอ่อเบนเลสซิ่งไง เบนเลสซิ่งไง ทุกวันนี้ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติอยู่เนี่ยนะครับ เบนเลสซิ่ง เอ ติดคุกไปเจ็ดปีนะครับพอศาลฎีกาตัดสินมาบอกให้ติดสี่ปีพอ <laughs> คุณก็ติดฟรีไปอีกสามปีนะครับเสร็จแล้วพอออกมา ท่าน รัฐมนตรีอะไรวะ ก็มอบเข็มให้นะครับเข็มอะไรก็ไม่รู้เชิดเชิดชูเกียรติเข็มเกียรติยศอะไรสักอย่างนะถ้าเป็นผมเป็นเบนซ์ผมไม่เอานะ ผมปาทิ้งไปแล้ว <laughs> นะครับศูนย์เก้าห้าเจ็ดห้าหกสามห้าสองหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าเจ็ดห้าหกสามห้าสองหนึ่งนะครับเบอร์โทร เบนซ์ติดฟอกเงินก็โดนไปสี่ปี สี่ปีแต่ เจ็ดติดจริงอ่ะเจ็ดปีนะครับก็เกินมาสามปี เกินมาสามปีแล้วก็ไปขอเงินเยียวยาอะไรก็ไม่ได้สักบาทนะครับ แพ้สองศาลยังชนะฎีกาได้คดีเบนซ์อืม ก็มัน ฎีกาเนี่ยต้องบอกถ้าคุณไม่ฎีกาเลยเนี่ยคุณติดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืมคุณติดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าตำรวจทำคดี เบนซ์โดนสอบอยู่นี่ครับไม่โดนหรอก นะคือบอกให้ผมทำคดีนรินทร์เนี่ยผมรู้เลยนะครับไม่มีทางที่ตำที่ตำรวจจะผิดไม่มีทางนะครับ โดนสอบสุดท้ายก็บอกว่าไม่ผิด เพราะว่าถ้าตำรวจผิดเนี่ยศาลต้องยกฟ้อง โดยด้วยเหตุสอบสวนไม่ชอบนะครับเออต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าศาลยกฟ้องโดยสอบสวนไม่ชอบอ่ะถึงค่อยไปฟ้องตำรวจ ถ้าศาลไม่ได้ยกฟ้องด้วยเหตุผลสอบสวนไม่ชอบอ่ะคุณไม่ต้องไปฟ้องหรอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะ ไม่เขาไม่สนใจหรอกนะครับแทบจะโยนเขาไม่อ่านเลยแหละง่ายๆนะคำฟ้องเนี่ยผมทำคดีพี่นรินทร์มาเนี่ยอันนี้ไปอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่งนะครับเบอร์โทรผมนะ คุณจันทาถามว่าลุงพลทำจริงเหรอคะ อืมลุงพลนี้ต้องยึดตามคำพิพากษาของศาลน่ะนะศาลตัดสินมาว่าทำจริงในชั้นอุทธรณ์นะครับก็คงต้องรอฎีกา นะครับอืม คุณกัลยาบอกว่าดูข่าวตั้งแต่แรกไม่เชื่อว่าลุงจะฆ่า คุณอรุณศรีบอกว่า คดีนรินทร์ชัดเจนว่าเป็นแพ้เขายังไม่สนใจ นะครับแต่คดีนรินทร์ผมก็ทำให้เต็มที่แล้วนะทำให้เต็มที่ในฐานะทนายความเนี่ยนะครับไม่มีผิดพลาดเลยนะครับ คดีนรินทร์ไม่ได้ค่าชดเชยนะครับก็ พี่นรินทร์ส่วนหนึ่งพี่นรินทร์ไป เอ่อไปให้คำกลับไปกลับมาในศาลน่ะนะครับคำถามเดียวกันตอบไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับตอบใช่บ้างไม่ใช่บ้างเนี่ยนะครับผมก็เลยไม่ได้สู้ต่อนะครับ ผมก็เลยไม่ได้สู้ต่อก็เพราะว่าพี่นรินทร์ไปเบิกความอย่างนั้นน่ะ นะ คำถามเดียวกันคำถามแรกบอกใช่อีกคนหนึ่งถามบอกไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยโอ้โห ผมก็ไปลำบากแล้วนะครับคำพูดอย่างเงี้ยศาลบอกพยานปากนี้ รับฟังได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยแล้วพี่นรินทร์คือตัวหลักของคดี นะครับเป็นตัวหลักของคดีในเมื่อ พูดจาอย่างนี้ปุ๊บที่เหลือมันจะเหลือเหรอนะครับ อืม เนี่ยจริงๆ เอฟ ซี ลุงพลใน TikTok ก็เยอะนะเนี่ยคนดู เยอะเหมือนกันเลยอ่ะนะครับเรื่องเนี่ยนะเดี๋ยว เราต้องมาคุยกันทุกวันละนะ แพ้ตัวเป็นๆน่าจะเห็นคนธรรมดาอย่างเราอยู่ยากขึ้นทุกวัน เดี๋ยวผมบอกนะ เอฟ ซี ทาง TikTok นะครับในช่วงคดีน้องชมพู่เนี่ยนะเราที่เราชื่นชมตำรวจกันเยอะนะครับต้องบอกนะเขามีมีคนหายนะมีคนหายที่กกอกอ่ะ หลายคนไม่รู้หรอกนะครับผมทำคดีที่กกอกอยู่คดีพี่นรินทร์น่ะอนาจารย์น่ะนะครับผมรู้ว่า มี มีมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับมีคนกลุ่มหนึ่งผมไม่บอกนะว่าเขาเป็นใครนะครับแล้วก็พาชาวบ้านเข้าไป <laughs> จากหมู่บ้านตอนดึกๆนะครับอีกสองอาทิตย์ค่อยมาส่งอีกสองวันอีกสองอาทิตย์ค่อยมาส่งนะผมต้องบอกนะครับเราหลายคนชื่นชมอะไรกันเยอะแยะมากมายเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับหลายๆอย่างนะครับในกระบวนการเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า เออเนี่ยนี่นะผมจะบอกให้นะ คนไหนหายคุณไปถามเอาแล้วกันนะในหมู่บ้านนะมีใครพูดบ้าง มีใครกล้าพูดบ้างตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่ ทนายในคดีน้องชมพู่ไม่รู้นะครับคุณสู้ได้เลยนะสอบสวนไม่ชอบ นะครับการสอบสวนไม่ชอบศาลยกฟ้องได้นะเออผมจะบอกให้ ก็ฝากบอกป้าแตนหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมี มันมีกระบวนการตรงนี้หรือเปล่า นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ผมรู้ข้อมูลมานะครับก็คุยอย่างเป็นกลางอ่ะกูไม่เกี่ยวลุงพลหลุดกูก็ไม่เกี่ยวลุงพลไม่หลุดกูก็ไม่เกี่ยวนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนก็ไปบอกเขาหน่อยแล้วกันอยากได้ข้อมูลเนี่ยผมยินดีนะผมบอกผมบอกเลยผมผมยินดีนะครับ แต่ว่ามันเอาเข้าสำนวนได้ทันหรือเปล่าเพราะมันไปถึงฎีกาแล้ว นะผมมีข้อมูลส่วนหนึ่งที่ ที่ที่เป็นประโยชน์ นะเออ ก็แล้วแต่นะครับไม่สนใจก็ไม่เป็นไรถ้าสนใจก็มาคุยเอาแล้วกันนะครับ คุณคนไกลบ้านคุณไปถามคนกกอกเลยผมลงพื้นที่ช่วงแรกๆที่เป็นคดีใหม่ๆนะครับแล้วผมก็รู้ว่า มันรู้สึกได้ผมก็ไปหาข่าวนะครับผมก็รู้สึกได้ว่ามันมีสิ่งที่ชาวบ้านเขารู้แต่ไม่กล้าบอก เออ คุณโทผมจะไปโกหกทำไมผมไม่โกหกนะครับ ไปถาม ไม่อยากจะระบุชื่อถามพี่นรินทร์แล้วกันพี่นรินทร์ก็รู้ว่าไม่ต้องถามคนอื่นหรอกนะผมทำคดีให้พี่นรินทร์พี่นรินทร์ก็รู้นะครับแล้วก็ถามพี่นรินทร์ใครรู้บ้างเนี่ย ไปถามเลยนะครับลุงพลกับรัชพลคือเพื่อนรักกันเมื่อก่อนอาจจะใช่แต่ผมไม่สนิทแล้วช่วงหลังนะครับเอานี้พูดตรงๆนะผมไม่ได้เกลียดหรือว่าไม่ได้อะไรผมไม่มีอะไรกับลุงพลนะครับแต่ช่วงหลังผมก็ห่างแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อกันนะครับลุงพลกับผมเนี่ยนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับ แล้วผมก็คงไม่ไป ไม่ไปโทรหา ไป อะไรกับลุงพลหรอกนะครับเดี๋ยวก็เขาจะอึดอัดการเอานะครับเดี๋ยวหาว่าผมไม่อยากทำคดีผมไม่อยากไป บีบไปอะไรเดี๋ยวจะหาว่าผมไปบีบไปรบกวนไปหาว่า ผมจะไปให้เขาทำไปให้เขาจ้างทำคดีไม่เอานะไม่เอามันไม่เหมาะสมนะครับ เอฟ ซี หลายคนจะบอกว่าอยากให้ทนายรัชพลไปทำคดีไม่เอานะครับเราไม่ไม่เอางั้นดีกว่านะครับ ปู่มหามุนีจะสืบเสาะยังไงไม่ต้องสืบผมรู้ ผมมีเอกสารครบนะครับปู่มหามุนีมุนีนะผมมีเอกสารครบไม่ต้องไม่ต้องไปสืบเสาะหรอกผมรู้นะเออ แต่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าว่ามันจะเป็นประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะแต่ผมมีข้อมูลอยู่นะครับ ผมว่าหลายคนก็รู้ช่วงนั้นมีคนหายนะครับ แล้วผมก็รู้ว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเปิดรีสอร์ทไว้รองรับสำหรับคนที่หายไปเนี่ยนะครับ หายไปจบจากกกอกเนี่ยเอาคนไปเนี่ยนะครับ เอาคนไปนั่งรถไป สามสี่ ชั่วโมงนะครับเอาไปไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเนี่ย นะคนกกอกที่หายไปก็จะไปอยู่ที่นั่นนะครับสองวันบ้างสามวันบ้างสองอาทิตย์บ้างก็แล้วแต่นะครับอืมมันมีหลักฐานชัดเจนนะครับผมมีหลักฐานเป็นเอกสารเลยนะครับค่อนข้างชัดเจนนะ พูดขนาดนี้ไม่อยากเป็นจริงเหรอครับ ก็มาดูได้นะครับผมจะโม้ทำไมนะนี่พูดมากเดี๋ยวมีมีคนไม่พอใจนะครับ ผมก็ไม่อยาก มีคนที่รู้นะครับพี่นรินทร์ก็รู้แต่พี่นรินทร์พูด อธิบายแกแกคงอธิบายไม่รู้เรื่องหรอกนะ ผมไม่ได้จะช่วยอะไรนะแต่ว่าเรามี เราเราเรารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมันมันต้องเป็นธรรมอ่ะมันต้องแฟร์กันอ่ะไม่ใช่ทำแบบ แบบไม่ตรงไปตรงมาแล้วมันผลมันออกมาอย่างนี้ผมไม่โอเคหรอกนะฮะอืม อยากได้แสงแล้วเปอร์เซ็นต์ถูกต้องแล้วครับอยากได้แสงแล้วยังไงอ่ะ นะเออผมอยากได้แสงแล้วยังไงอ่ะแหมอุตส่าห์มาเม้นขอบคุณนะครับก็อยากได้แสงแล้วยังไงอ่ะอิจฉาเหรอครับอิจฉาหรือยังไงนะครับ ผมไม่สนใจหรอกนะก็อยากได้แสงแล้วก็ กูทำงานสุจริตทำมาหากิน มาไลฟ์สดก็อยากได้แสงดินะครับเหมือนคนเป็นนักร้องอ่ะนะครับก็อยากให้คน ก็อยากคนเป็นนักร้องก็อยากดังนะครับอยากมีแสงอยากมีผลงานอยากให้คนติดตามเยอะๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะก็ ผมทำงานสุจริตนะครับเออเนาะ แหมอุตส่าห์มาเม้นอยากจะมา อยากจะมาเสียดสีอยากจะมาล้อเลียนนะครับแล้วยังไงอ่ะก็มาหาแสงแล้วไงเรื่องของกูกูทำมาหากินสุจริตนะครับ อืม ไม่เป็นไรนะใครด่ามาก็ด่ากลับเท่านั้นเองนะครับมันหมดยุคแล้วว่าจะต้องมาเจียมเจียมนะครับปู่มหามุนีว่าไงเนี่ย เป็นกลางก็เป็นกลางนะครับผมไม่ได้เข้าใจเอ้ยผมไม่ได้เข้าข้างใครแต่ผมไม่ด่าใครนะครับจะให้ผมไม่ด่าไปฟาดคนนู้นฟาดคนนี้ไม่เอานะครับผมไม่เอาหรอกนะเพราะว่า เรายกเว้นคนที่มาด่าผมนะครับเราก็ด่ากลับเท่านั้นเองเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนชื่อ เฟซชื่อ YouTube ใหม่แล้วก็มาด่าใหม่อีกนะครับเออพวกนี้เราก็ด่ามันมันปากไปงั้นแหละนะอย่าไปอย่ามาถือสาอย่ามาถือสาผมเลยนะครับใครมาด่ามาเราก็ด่ากลับพวกนี้มันสถุนเราก่อนนะครับจะไปให้เกียรติมันทำไมก็เท่านั้นเองนะไม่มีอะไรหรอก เออ ติดตามคุณทนายติดตามเหมือนเดิมขอบคุณมากครับคุณคุณ ดี วาย ห้าเก้าสี่นะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะคือคนเราเนี่ย ต้องบอกว่ามันมีทั้งคนรักคนเกลียดนะครับ ผมก็ถือว่าผมก็ทำอะไรที่มัน ทำได้ทำได้ผมอาจจะไม่ดังเท่า เอกสายไหมอาจจะไม่ดังเท่าคนอื่นๆหลายคนน่ะนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำงานแบบฉับฉวยอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนเคสอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนเคสผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับเรา คือคือคนเป็นทนายรับเคสมาหนึ่งเคสหนึ่งเนี่ยนะครับทำกันเป็นปีไม่ใช่ปีเดียวด้วยหลายปีอย่างพี่นรินทร์เนี่ยทำตั้งแต่ปีหกสามยันหกแปด หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ด แปด หกปีอ่ะผมตามเรื่องนี้มาหกปีนะครับคนที่มาดูดูอยู่เนี่ยนะเข้าใจผมหน่อยนะครับผมผมทำคดีมาเนี่ยหกปีนะครับกว่าจะกว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งสู้คดีตอนที่ตกเป็นจำเลยแล้วก็ฟ้องกลับในฐานะเป็นโจทก์นะครับหกปีแล้วเนี่ย นะครับทนายไม่ได้เปลี่ยนเคสทุกอาทิตย์นะคนเป็นทนายรับช่วยเหลือเนี่ยเราทำกันหกปีนะครับมันไม่ใช่ทุกอาทิตย์แล้วเปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนแล้วก็ทิ้งก็ไม่สนใจนะไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะนะครับแต่ว่าทุกวันเนี่ยมันมีเราจะเห็นนะนะครับว่ามันมีข่าวข่าวบางบางบางคนอาจจะตามก็ได้นะครับหรือบางคนก็ทิ้งผมก็ไม่รู้นะตรงนี้ไม่รู้ไม่ได้ว่าใครเดี๋ยวจะหาว่าไปด่าคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับ อืม คุณเฮนรี่บอกว่ายังมีโอกาสยกฟ้องไหมแน่นอน ถ้าคุณฎีกามีโอกาสยกฟ้องแต่ถ้าคุณไม่ฎีกาก็จบตรงนี้เลยเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็เดือนหนึ่งคุณก็ไปขอขยายเวลาได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบทำแต่ว่า สำหรับป้าแตนเนี่ยเขาจะทนายชุดเก่าจะไปยื่นขยายเวลาให้หรือเปล่านะครับก็น่าจะต้องชุดเก่าแหละเพราะชุดใหม่ยังไม่เข้ามานะครับ ก็ควรจะเป็นชุดเก่าไปขยายเวลาให้ก่อนหรือไม่ก็ทำเอกสารแล้วให้ป้าแตนไปยื่นเองนะครับถ้าเป็นผมผมคงให้ป้าแตนไปยื่นเองแหละคงไม่มาจากกรุงเทพแล้วไปยื่นเสร็จแล้วก็กลับอะนะฮะอืม